สวัสดีครับยินดีต้อนรับนะครับเข้าสู่ช่อง YouTube แล้วก็แฟนเพจไทยอีสาน บ้านเฮาครับพี่น้อง ครับ พบพอกับผมคู่กรุงครับทีมงานไทยอีสานบ้านเฮานะครับผม เอาสำหรับมื้อนี้นะครับกับพาพี่น้องนะครับมาเบิ่งการ ยกยอ หาปลาครับ พิกัดมื้อนี้ก็อยู่ที่คลองบ้านท่าข่อยครับพี่น้อง บ้านท่าข่อยนะครับตำบลชนบทอำเภอชนบทจังหวัดขอนแก่นเด้อพี่น้องเด้อนะครับผม อ่าก็เป็นการยกยอน้ำหลากครับที่ อ่าพลครับไหลมาจากทางอ่าจังหวัดชัยภูมิครับพี่น้อง อ่าเดี๋ยวกลับมาลุ้นกันครับเป็นยังไงนะครับ บรรยากาศก็ คนหาอยู่หากินก็หลายอยู่นะครับ เอาโดนแล้วพี่น้องโดนแล้ว อ๋อเหลืออยู่สามสี่ตัวอยู่พี่น้องครับปลานี่ นะปลาส่วนหลายก็จะเป็นปลาพกปลาขาวแล้วพี่น้อง นะปลาขาวอีไทยนะปลาขาวหัวแข็งครับ ปลาคุยล่ามนะครับที่เห็นเพิ่นได้กันอยู่นะครับ ปลาใหญ่ก็จะเป็นปลายี่สกครับปลาพกปลายี่สกนวลจันทร์ก็เห็นเข่าสะดุ้งสีกสะดุ้งหลายตัวแล้วพี่น้องนะครับ อ๋อสะดุ้งพุ่นก็ถือพี่น้องพุ่น พุ่นแล้วครับ เขาหลายตัวพี่น้องปาดบาดนี้ครับผมพุ่นละยุ่มยำยุ่มยำยุ่มยำเลย โอ้ เขาดีครับพี่น้องเขาดีอยู่
เดี๋ยวตัวนี้ยังสิเดี๋ยวตัวน้ำตา
เอาสองสะดุ้งนี้ โดดอีกแล้วพี่น้องโดดอีกแล้วสะดุ้งนี้สะโดดอีกแล้วครับผม เอาสามสี่ตัวครับ เป็นการยกล้อยกย่อน้ำหลากได้พี่น้องเด้อนะครับ บ้านท่าข่อยนะครับ ตำบลชนบทอำเภอ ชนบทจังหวัดขอนแก่นครับพี่น้อง ปลา ก็ที่เห็นก็ ถึกดีอยู่ครับ นะครับ ผลแล้วครับทีมงานหนึ่งครับพี่น้องก็รวยลายดูลายไปหาหมองยกหมองอันนี้ครับ ก็หลายคือกันครับผม เขาก็ เขามาหนึ่งตัวครับพี่น้องเขามาอยู่ นี่ก็เขาโอ้นี่เขาหลายกว่าพี่น้อง สะดุ้งนี่เขาดีครับ นะครับ
สวดรวดกับสวดรวดเงี้ยเข้าไปเงี้ย
อ๋อสะดุ้งนี่เขาอีกคือเก่าครับนี่สะดุ้งนี่เขาดีก็มูแล้วพี่น้องนี่ป้าดตัว นี่ครับ อักเอาผู้เดียวได้หันหลังให้มูแล้วพี่น้อง <laughs> เขาดีก็มู โอ้
ไปลงใส่ละไปไกลปานนั้น
โดดคือเขาครับพี่น้องโดดคือเขา
จอดจอดจอดปากกาเลยจอดอ่ะ
อันสองเส้นจะโยกต่อมันตัวน้อย
เอออยู่รถโทษตัวน้อง มาไปอยู่รถพอดีแล้ว โอ้ยอยู่ว่าอยู่รถได้เนี่ย
โอ้ยโอ้ยโดดแล้วโดดแล้ว เหลือจักตัวพี่น้องเหลือจักตัว นี่ครับเข้าดีเลยพี่น้องนะครับสะดุ้งนี้ครับ เข้าดีอยู่
มันยกบ่ได้ มันไปบ่ได้ เพราะว่าน้ำมันไหลเราพัดไอ้มันเดือนย่ามเขายกสะดุ้งมันสิเข้าหากันหมดนะ มันต้อง ย่ามเขาว่างสะดุ้งเขาก็สิไปหากันสิ
ชั่วโมงเดียวนึง วันกี่กูเราจะแค่เลย กินเขารถก็ นอนรถก็ได้ก็เลย
เอานี่ก็เขาครับ อุ้ยตัวงามครับ
โอ้ยจับตาจะตัว
เอาปลากำลังเขาครับพี่น้อง รุ่นนี้ครับ โดดอีกแล้วไหนเห็นมั้นี่โดดอีกแล้วพี่น้องอุ้ยอุ้ยอุ้ย โดดดีดงโดดดีดงครับ
มาลงนี่มาเนี่ยมาเนาะ เจ้ากันนะเจ้ายางกันขามนี่มาด้วยเลยคอยเสีย โอ้ยผมว่า มาจะไรก็ย่ำเล่ายกเล่ากับไปยกคุณเนี่ยย่ำบ้างมันต้องบ้างเทียเนี่ย
มันมาบ่ได้ดอกมันบ่ได้หือมันหือได้
มันมามันมันบ่ได้แม่ยาย
หือได้สองหมองเท่านั้น มันหยาหยาไม่ได้มาไต่ มันหือเป็นสองหมองนึงกลางๆมันเป็น
เจ้าขามมาอ่อนเนี่ยข่อยมา เนี่ยสามเส้นกันเดียวอยู่ซะนี่ ผมตัวมันตัวใหญ่แม่สามเส้นหาแม่
โอ้นี่ครับสะดุ้งนี่เขาดีอยู่
โดนถือสามหัวเนาะ
ยำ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 เลยครับ
ก็สะดุ้งใหญ่เสียแดงแล้วก็สามเส้นหากันตัวเนาะ
สะดุ้งนี่ก็เขา ลุ้นกันต่อครับ เหลือตัวหนึ่งครับพี่น้อง
เอาก็ว่ามารถผู้ใดคือ มันมาบ่หอดมันพี่หรอกล้างกัน จะมาผู้เดียว้กับ
โอ ยโดดแล้วพี่น้องโดดแล้ว
รถกระต่าย
โอ้ยสะดุ้งนี่ครับพี่น้อง
บ่แน่ใจว่าสิมาหอดบ่
เขาครับ เขาดีครับพี่น้องเขาดีสะดุ้งนี่ครับผม ช่วงหมองน้ำไหลพอดีน้ำก็ บ่ลึกเด้อพี่น้องนี่ครับเบิ่งเบิ่นยืนเนี่ยเพียงหัวเข่าหนึ่งเด้ นะครับแต่ว่าเพิ่นได้ทำเลดี นะครับ เอามาลุ้นสะดุ้งนี้กันต่อครับพี่น้อง โอ้น้ำ ไหลแห้งเอาจวดแล้วครับพี่น้องจวดจวด สามสี่ห้า เอาเขาดีอยู่พี่น้องเขาดีอยู่นะครับ สะดุ้งขึ้นกับเขาอยู่ บรรยากาศครับพี่น้องกัน เพิ่นกับมายกหลายหลายคนอยู่นะครับทีมงานแต่ละคนก็ได้กับมากัน นะครับพี่น้อง เริ่ม สะดุ้งลายด่าง นะครับ เอามาลุ้นกันต่อครับพี่น้องสะดุ้งนี่ อันนี้ยกดูครับพี่น้อง ว่างยกว่างยกนะครับก็แต่ว่าปลาก็ยังถืออยู่ นะครับพวกล่ะ เขาคือเขา
โอ้ยไปจะไปป้านเป็นตัว
อู้ไม่ยังล่ะ
อันดอกไม้
แม
เดี๋ยวมุงเขียวมาเอารถไปเข้าไป
ง <laughs> มาติดตาครับแต่ ติดเต็มไปเบิดบาดตัวนี้ ว่างไว้โดนครับพี่น้อง <laughs> ซุปตาเต็ม เต็มไปเบิดเอา
อันสันเอาสองเส้นที่เพิ่นนั่น
เอาสะดุ้งพุ่นกับเขาพี่น้องพวกละครับยุ่มย่ำยุ่มย่ำยุ่มย่ำ
อันสันเอาสองเส้นมานั่น ว่าเดี๋ยวมุงเขียวมาลากเขานะ เนี่ยอย่าไปวางกันเพิ่นยกสองเส้นได้แบบ
ยกไปแล้วว่าต้องกลัว ยกไปแล้วว่าต้องกลัว ยกไปแล้วว่าต้องกลัวหัวมัน
เต็มแล้วตีนะ ปาดเต็มแล้ว
อืมเต็มแล้วข้าวเดียวคุณยาย พอเลยพี่น้องชั่วโมงกว่าว่าสั่น
ย่างบ่เป็น
เต็มกระสังเรียบร้อยนะครับนี่ครับ เอาไป ใส่ทางน้ำแข็งไว้แล้วพี่น้องเอ้ยนะครับนี่ครับมาแค่ชั่วโมงเดียวครับ เข่าดีเข่าหลาย นะครับ
รับรับคือเก่าบ่ได้เนี่ย
เอาสะดุ้งนี้กันต่อครับพี่น้องเขาบ่ บ่เขาเอามาทางนี้ครับ นั่นนะครับพี่น้องสะดุ้งนี้ก็เขาดี นี่ ยุ่มยับยุ่มยับปลากับตัวตัวใหญ่ตัวงามดีอยู่พี่น้องนะครับ ตัวใหญ่ดีอยู่ครับ โอ้โดดแล้วพี่น้อง เอาได้อยู่ครับ
ยังสิมาหมอกหมาน ปลากับเนี่ย
เอ้ยโดดออกเหลือจากตัวละ โอ้เอาเหลืออยู่พี่น้องอู้ตัวใหญ่พร้อม นะครับได้อยู่ครับ
โอ้ ปลาตอง
ปลายังล่ะ
ปลายังมูนี่ปลาเบี้ยตัวนั้นน่ะ
<laughs> ปลายังล่ะว่าซั่นเบิ่งทรงสิเป็นปลากุมมั้งพี่น้องนะครับเบิ่งทรงนะครับเดี๋ยวไป น่าจะเป็นปลากุมครับพี่น้องเอา นี่ครับสะดุ้งนี้เขาอยู่เขาดีครับพี่น้อง เด็กดี นี่ครับสะดุ้งนี้เขาดีครับพี่น้อง ยงยางยงยางนะเขากับสุบาทครับในสะดุ้งนี้นะครับ แล้วครับหาหกตัวครับจังหวะนี้
อยากยกตะน้ำพยาสันแท้
จะว่าน้ำมันแห้งขัดไว้ ลงได้ แต่ว่ามันสิได้ปลาบ่ได้เท่านั้นแต่ว่าย่อลงได้
ยางวุ่น วันที่ผ่านมาแล้วน้ำปลา
ลงบ่ได้ดอก
ครับเขาดีครับพี่น้องเอา บาทละสามบาทละสี่อยู่นะครับสะดุ้งนี่
แค่ห่างได้มันวางได้เยอะแล้วปลาก้อน แต่ทางนี่แหละพอ
สภาพเสียคอย ถือว่าติ ก็มักกับปลาคาหรือว่า ปลาคาลาย
อุ้ยโดดออกแล้วทางนี้ โอ้โดดครับพี่น้องบาทนี้ครับ เอาเอาเอาจังครับพี่น้องจังอยู่ นะครับ อู้ทางผีกันพี่น้องเอาทางผีครับ นี่ครับพี่น้องก็เข้าดีอยู่ เข้าสุดสะดุ้งเลย
สาม บ่ โอ้วางสั่นเสือ โอ้ยจะเป่า
โอ้ยปลาหน่อย
โยนใครตัวแตกเนาะ
แต่ว่ามาตะเสาไปก็บ่ได้มองว่าติ
นี่ครับก็ถือดีอยู่พี่น้องครับ สะดุ้งนี่เป็นยังไง โดดปะ เอิบโดดด้วยกันนะครับ ยำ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 
อันตัวได้ซักตาข่อยสิหันหลังไปให้ดอกได้ ครับ
คนน่ะ สามสี่ตัว
ยามโต รู้แล้วว่ามันกินได้แบบไหน รู้แล้วว่ามันได้กินสะดุ้งแบบ
เอิบนี่กระโดดแล้วเอา
เจ้าก็กินจะรู้แล้วเนาะ กินได้นี่แล้วเนาะ
สาม ครับ ตอนเนี้ย ต้องมาเถอะ ไหนเอาเบิด
ไปรับงานในป่าน
โอ้ยจังหวะนี้ครับพี่น้อง สวดสวดเอาเหลือจักตัวเหรอ สามสี่ตัวอยู่ครับ
มันสองร้อย
โอ้ยจังหวะนี้ครับพี่น้อง สวดศาสตร์สวดศาสตร์ด้วยกัน พอแล้วครับ
ไอ้รถสะดุ้งไปเรื่องกับว่าเนี่ยมันดังไง
คือบอกสะดุ้งไปโยงมา
ข้อยก็บอกว่าเอาไว้ทาละลาพี่ทักว่าเอา ลากขึ้นเรือนั่น
เอาถึงจังหวะนี้ครับ
กับว่าเนี่ยว่าสะดุ้งว่า
โดดน้ำเพลินบ่โดดคือกันสะดุ้งนี้ครับ เอาเหลือสองตัวครับ
กับว่าเนี่ยเด้เพราะว่ามันตรงมันก็อยู่คือกันเนี่ยไปจบอ่ะ
เอาสะดุ้งนี่ครับ
โอ้ยมันหนักมันก็ยกบ่ขึ้นละปลามันตัวใหญ่เติบอยู่ แต่แต่สะดุ้งถึงน้ำมันก็หนักแล้ว เออ
เอานี่ก็เข้าครับ สะดุ้งนี้เป็นจังได
หาไก่เพิ่นไปเพียง
อย่าเล่าไปตัดดอก
สะดุ้งนี้ก็เข้าดีอยู่พี่น้องแต่ว่าน่าจะเป็น สะดุ้งที่ครับ จะตัวน้อยจักน้อยครับฟังทางนี้ เพิ่นอาจจะยกสะดุ้งที่กัน นะครับเข้าอยู่ นะครับ อ่าบรรยากาศนะครับการยกยอครับพี่น้องนะครับอยู่บ้านท่าข่อยนะครับตำบลชนบทอำเภอชนบท นะครับจังหวัดขอนแก่นครับพี่น้องก็ อ่านะครับจะมีอ่า บรรดาชาวบ้านครับเพิ่นก็มาหาอยู่หากินครับยกย่อกัน โอ้หลายครับพี่น้องหลายนะครับช่วงฤดูน้ำหลากมาแล้วล่ะพี่น้องนะครับน้ำก็ไหลมาจากพุ่นแล้วครับทางอ่าชัยภูมิครับพี่น้องอ่ะ ก็ถ้าชื่นชอบคลิปแบบนี้นะครับก็อย่าลืมนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ครับกดติดตามนะครับทางแฟนเพจ Facebook ครับช่องไทยอีสานแล้วก็ทางช่อง YouTube นั่นด้วยพี่น้องเด้อนะครับผมสำหรับวันนี้ผมคู่กรุงนะครับทีมงานไทยอีสานบ้านเฮานะครับก็คือที่ได้ลาพระจากพี่น้องไปเพียงเท่านี้ครับผมพบกันใหม่นะครับคลิปหน้านะครับเด้อสวัสดีครับ
ผู้น่ะ เพิ่นยังย่างไปพุ่น